การไหนนะฮะหรือว่ามีช่วงไหนเป็นพิเศษที่แบบชอบติดตามอยู่เป็นประจำเลยด้วยหรือเปล่า
หลักๆเลยเนี่ยครับ
อ่า
ต้องละครแน่นอน
อ๋อ
นะผมติดตามละครของ เจ็ด เอช ดี ทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ
แน่นอน แล้วก็อาจจะมีพวกรายการข่าวบ้าง
ครับครับ
ดูข่าวสารบ้านเมืองบ้าง
โอ้โหนี่ดูมีสาระมากเลยครับ
นะครับอะไรอย่างนี้ มีครับดูข่าวเพลินๆบ้างอะไรอย่างนี้เช็คข่าวตัวเองไง
โอ้ เช็คข่าวตัวเอง
อ่า
ครับผม
ด้วย
รายการละรายการดีรายการ
รายการเหรอฮะถ้านึกออกก็คงจะเป็นพวกเชฟกระทะเหล็ก
โอ้รายการนี้สุดยอดดูแลวหิวดูแลวหิว
โอ้ นี่เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาได้เปลี่ยนเวลามาแล้วด้วยนะฮะ
ดูแล้วหิว ดูแล้วหิวจริง ดูแล้วหิวจริงๆฮะ
เปลี่ยนเวลามาเป็นเวลาเที่ยงวันเสาร์นะทุกเที่ยงวัน
อ่า
ครับ
เสาร์แล้วก็เพิ่มเชฟคนใหม่เข้ามาอีกเยอะเลย
นี่
ครับ
อ่าสุดยอดนะครับ
โอ้โหพูดถึงเชฟกระทะเหล็กเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราดูทางเจ็ด เอช ดี แล้วมันชัดเป็นพิเศษเนี่ย
คือ
ไม่หิวเหรอ
จากจากหิวอยู่แล้วเนี่ยยิ่งเพิ่มความหิวทวีคูณเลยครับ
ถ้ามีกลิ่นออกมาด้วยได้นี่แจ่มเลยนะ
เออยิ่งกว่าสามมิติครับ
เออยิ่งสามมิตินะครับ
ยิ่งกว่าสามมิติอีก
อ่ะเมื่อกี้เป็นคำถามที่เราถามกันเองเพราะความอยากรู้ของเรานะครับ
อ่
ครับ
แต่ตอนนี้เรามีเรื่องราวจากทางบ้านซึ่งเป็น
า เออ
ครับ
คำถามที่เรารวบรวมมาจากเนี่ยแหละพ่อแม่พี่น้องชาวพื้นที่เนี่ยนะครับแล้วก็จับฉลากขึ้นมาทั้งหมดสี่คำถามด้วยกันในวันนี้อ่ะมาดูคำถามกันเลยดีกว่าครับ
นี่แหละ คำถามแรกมีคำถามอะไรกันบ้างนะครับทางนี้เลยครับนะฮะคำถามแรกครับก็ถามคุณอ๋อมนะครับบอกว่าเห็นใน ไอ จี นะฮะหรือ Instagram เนี่ยของพี่อ๋อม
อืม
มีภาพเบื้องหลังการถ่ายทำละครเรื่องรักเร่
ครับ
นะฮะละครเนี่ยเป็นแนวไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะอยากรู้จังว่าจะได้ชมเมื่อไหร่คะ
ครับ
นี่มันแปดคำถามอยู่ในคำถามเดียวนะ
ก็
นั่นเดี๋ยว <laughs> คุ้มอ่ะคำถามนี้
อ่ะ
จริงๆแล้วเรื่องนี้จะเป็นคล้ายๆที่พี่ตั้มบอกไปคือเป็นความรักความรักที่มีอุปสรรคนะครับ
ครับผมความรักที่มีอุปสรรค
ครับ
แล้วผมรับบทเป็นดรรามิน
ครับ
ซึ่งซึ่งจะเป็นทูตอยู่ที่เวียนนา
อ่า โอ้โห
อ่าและตัวนางเอกคือ
อ๋อเป็นท่านทูตเลยเหรอ
เป็นท่านทูตครับผม
โอ้โห
ครับ แล้วคือตัวนางเอกจะเป็น
หรูหราหรูหรา
รู้รารู้รา
เป็นนักศึกษาครับชื่อวายูนเหมือนกับว่าเราไปแล้วก็พาเราเที่ยวเมืองชมเมืองอะไรอย่างนี้แล้วก็มี
อ๋อ
ครับผม
ความรักเกิดขึ้นแล้วก็จะมีอุปสรรค เยอะแยะมากมาย
ระหว่างท่านทูตกับน้องนักศึกษา
ใช่ครับผม
อ๋อนางเอกเป็นนักศึกษาเหรอ
อ่า
โอ้โห
แต่ต้องบอกว่าก่อนก่อนจะเจออุปสรรคเนี่ยมันจะมีความหวานมีความรักตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับ
อ่า อ๋อ
ซึ่งพลาดไม่ได้เลยนะเพราะว่าที่บอกว่าสถานที่สวยงามมากอย่างที่คุณเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ ทำไมพี่กี้ต้องยืนต้องไปยืนไกลด้วยครับ
เดี๋ยวผมจะรอคำถามต่อไปให้คุณ
อ๋อ
อ่า
ครับผมประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็น่าติดตามเรื่องหนึ่งครับ
ครับผม จะได้ออนประมาณเมื่อไหร่
จะได้ออนประมาณเมื่อไหร่นะฮะ
กะว่ากะว่า
ผมคิดว่า
ต้นปี
ต้นปีหน้าใช่ไหมครับน่าจะประมาณประมาณปลายปลายปีถึงต้นปีหน้า
ต้นปีอ่าต้นปีได้ดู โอเคก็อย่าลืมติดตาม
ครับปรากฏว่าเดือนหน้าได้ดูซะงั้น
นะฮะ
ยังยังยังไม่ไปเวียนนาเลย
<laughs> ล้อเล่น